กลับมาต่อตอนที่สองนะครับ ความเรียบง่ายนะครับ คือกลยุทธ์ในการทำงานนะครับ หลายคนนะครับที่แสวงหาซอฟต์แวร์ต่างๆ หรือกระบวนการทำงานต่างๆเนี่ยหลงทางไปกับแนวคิดของโลกยุคใหม่นะครับ ที่หลายคนเนี่ยพยายามจะวางไว้ให้เราก็คือการทำให้งานมีความซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีงานมีความซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ คนก็จะเริ่มเบื่อหน่ายในการทำงานครับ เรามีหลาย layer มีการทำงานที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะครับ คนก็ไม่อยากจะเข้าร่วมกันมากนะครับ แล้วก็การมีการตรวจวัดมากมายเลย จริงๆแล้วโลกเรานะครับกำลังพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าจริงๆแล้วความคิดแบบนั้นมันผิดครับ กระบวนการทำงานที่ง่ายๆครับ คนง่ายๆนะครับที่เครื่องมือง่ายๆพวกนี้นะครับ ถ้าเราสร้างระบบได้นะครับ มันคือสุดยอดแห่งการทำงาน ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆก็คือ Apple นะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่เราใช้ทุกวันนี้ เห็นไหมครับ เขาจะพูดถึงความเรียบง่าย แต่เรียบง่ายต้องมาพร้อมกับความที่มีประสิทธิภาพ และก็ต้องสนุกด้วย สามประการนี้นะครับ เรียบง่ายนะครับ สนุกนะครับ แล้วก็ต้องมีประสิทธิภาพ ดังนั้นอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าความเรียบง่ายคือด้อยประสิทธิภาพ คนไทยมักจะเข้าใจผิด มองภาพแบบว่ายังไงเวลาคนไทยเนี่ย เวลาฟังอะไรชอบมองภาพหลวมๆนะครับ แล้วคิดอะไรเออเองเองหมดนะครับ นั่นเองเนี่ยจำไว้นะครับ simple is the best ครับ แล้วก็ความเรียบง่ายนะครับ คือหัวใจที่สุดนะครับ แต่ต้องมีประสิทธิภาพนะครับ เรามาดูนะครับว่า SketchUp นะครับ สามารถทำยังไงได้นะครับ การทำงานเป็นทีมคือหัวใจที่สุดของงานก่อสร้างนะครับ Together everyone achieve นะครับ แล้วก็ more team นะครับ teamwork สำคัญที่สุด นั้นการสื่อสารการทำงานและการเป็นทีมเนี่ยคือหัวใจจริงๆที่พิสูจน์นะครับ ดังนั้นเองนะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการทำงาน จะต้องเรียบง่ายและมีประสิทธิภาพนะครับ วงเล็บสนุกด้วยนะครับ มันถึงจะสำเร็จที่สุดนะครับในการทำงาน ลองหลับตานึกสิครับ ถ้าเราเป็นผู้บริหารหรือเราเป็นเจ้าของบริษัทก็ตาม หรือแม้แต่เราเป็นหัวหน้าทีมเอาเป็นว่าเป็นลูกน้องก็ได้นะครับ อ่า เป็นลูกน้อง เป็นลูกทีมก็ได้ แต่ถ้าเรานะครับ เข้ามาทำงานแล้วมันเบื่อหน่าย งานทำงาน เครื่องมือก็ยากนะครับ ซับซ้อน ต้องเรียนรู้นาน อะไรก็วุ่นวายไปหมดนะครับ แต่ลองดูภาพนี้นะครับ เด็กๆเข้ามาร่วมกันประกอบโมเดลนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ซับซ้อนนะครับ กระบวนการทำงานแบบใหม่ คือการสร้างโมเดลเนี่ย การทำงาน BIM เนี่ย การแชร์ไอเดีย การแบ่ง Data การ การสื่อสาร การคำนวณ การอะไร มัน มันฟังดูแล้วมันซับซ้อนนะครับ จริงๆไม่ยากเลยนะครับ มันก็แค่เอาคนมา enjoy work แล้วก็ working together ด้วย simple นะครับ หลักการ simple ง่ายๆนะครับ แล้วก็ให้เกิดการทำงานที่มีประสิทธิภาพ เพราะว่าเมื่อคนเราเข้าร่วมอย่างแท้จริงแล้วด้วยความสนุกสนานนะครับ มันก็เกิดงานที่มีประสิทธิภาพถูกไหมครับ เพราะว่าทุกคน enjoy working ถูกไหมครับ แล้วก็เครื่องมือก็เรียบง่ายอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของแบบนะครับที่ผมให้ทีมใช้นะครับในการทำงาน เพราะว่าไม่อยากจะให้มันดูซับซ้อนนะครับ เมื่อวิศวกรเข้าใจง่าย เคลียร์ได้เข้าใจ คนงานที่อยู่ frontline นะครับ ก็เข้าใจด้วยนะครับ นั่นเองเนี่ยบางทีเราเข้าใจผิดนะครับ เราคิดว่าแบบ standard เนี่ยมันมันเหมาะกับงานก่อสร้าง จริงๆแล้วแบบ standard เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการ ผูกพันธสัญญามากกว่า อย่างเช่นเราต้องการของได้ก่อสร้างเราก็ทำแบบก่อสร้างมาตรฐานเนี่ยไปสร้างพันธสัญญากับทางรัฐซะ นะครับนั่นแบบก่อสร้างพวกนี้จึงเต็มไปด้วยมาตรฐานข้อกำหนดมากมายแต่จริงๆแล้วเอามาใช้หน้างานไม่ได้ครับ มีใครใช้ได้บ้างครับผมบอกเลยยากมากๆนะครับทุกคนจะต้องมานั่งเคลียร์แบบกันใหม่ประชุมกันใหม่หมดเลยนะครับมัน waste time นั่นในความหมายคืออะไรแบบก่อสร้างมาตรฐานเราก็ส่งขออนุญาตไปนะครับแต่จริงๆแล้วเราไม่ควรเอาแบบนั้นนะมาใช้บริหารงานก่อสร้างด้วยซ้ำในความคิดของผมนะครับหลายคนอาจจะคิดว่ามันไม่ถูกก็ได้แต่ในความคิดของเราคิดว่ามันมันซับซ้อนไปเช่นเดียวกันครับแบบที่เราให้ผู้รับเหมาเนี่ยเราเอาแบบที่เป็นมาตรฐาน ไปให้เขาเขาก็ต้องงงอีกนะครับซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะครับโอ้โหต้องมีการแก้ไขอัปเดตอีกมากมายเลยนะครับยุ่งยากนะครับแต่นั่นเองแบบที่ใช้ในการเซ็นสัญญากันเราก็ใช้แบบมาตรฐานไปแต่แบบที่เราใช้สื่อสารกันเราต้องมีแบบหนึ่งนะครับไอ้ตรงนั้นแหละครับคือหัวใจคือมันต้องเรียบง่าย มันต้องสนุกในการดูครับและมันก็ต้องมีประสิทธิภาพด้วยตัวอย่างในภาพนี้เห็นไหมครับทุกคนเห็นภาพก็จะเข้าใจเลยว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไร นะครับ ในห้องประชุมโครงการขนาดใหญ่นะครับของเรา นะครับในโครงการนี้เป็นโครงการก่อสร้างระบบ พลังงานทดแทนนะครับของ โรงงานเอทานอลนะครับแห่งหนึ่งนะครับเราก็ใช้ ทรี ดี ในการ present งานนะครับเมื่อวิศวกรโรงงานเข้าใจ และทีมงานเราเข้าใจนะครับ แค่นั้นแหละครับคือ สิ่งที่ต้องการถูกไหมครับเพราะการ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของงานก่อสร้างคือการสื่อสาร ถ้าเราทำแบบที่มันเป็น standard ขาวดำเส้นหนักเส้นเบาอะไรมากมายของแล้วมันไม่ work อ่ะมันส่งไปแล้วเขาไม่เข้าใจแล้วทำไปเพื่ออะไรครับมันสื่อสารกันไหมนะครับลองหลับตานึกดู start with why นะครับโลกเรามาไกลแล้วนะครับอย่าให้ ความเชื่อเดิมๆบอกบอกต่อกันมาเนี่ยมันทำให้เรานะครับ ไม่พัฒนาต่อไป นะครับเรา เรารู้ดีว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของงานก่อสร้างคือการสื่อสารถ้าเครื่องมือที่ใช้มันสื่อสารไม่ได้ หรือมันสื่อสารยากแล้วมันต้องทำงานหนักเนี่ยเราก็เลิกใช้ไปครับไปหาเครื่องมือที่มันสื่อสารกันได้ดีและเข้าใจตรงกันนะครับนะครับอันนี้นี่ตัวอย่างนี่คือ SketchUp นะครับในความคิดเราคือเป็นเครื่องมือที่เร็วมากเรียบง่ายสนุกนะครับถ้าใครตามเพจบ้าน SketchUp อยู่ก็จะรู้นะครับว่ามันใช้งานได้ไง เห็นไหมครับดังนั้นเองนะครับเรานะครับสมมติผมเองเนี่ยเป็นจริงๆแล้วเป็นแอดมินเพจบ้าน Sketchup ด้วยแล้วเราก็เป็น consult นะครับแล้วก็เป็นวิศวกร ดูแลงานระบบพลังงานทดแทนโดยที่เราเองเนี่ยทำเกี่ยวกับระบบผลิตก๊าซชีวภาพเพื่อใช้ในการ เอาไปใช้ทดแทนพลังงานในโรงงานนะครับหรือเวลาปั่นไฟฟ้าก็ได้ขายเข้ากับหลวงนะครับพวกนี้นะครับเป็นหน้าที่ของเรา ยกตัวอย่างเช่นนะครับเอาง่ายๆเลยรูปธรรมเลยนะครับเรามีโครงการก่อสร้าง แป้งไทยไบโอจำกัดนะครับเป็นอยู่ที่เสิงสางเลยนะครับต้องขอบคุณผู้บริหารมากนะครับที่ให้โอกาสเรานะครับได้ไปช่วยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเองโรงงานเนี่ยก่อสร้างแล้วก็มีปัญหาเรื่องระบบบำบัดน้ำเสียที่ยังหาคนดูแลไม่ได้เราก็เข้าไปช่วยนะครับโดยที่เราขอบอกว่าขอใช้สามมิติได้ไหมในการควบคุมงานเลยแล้วก็ขออนุญาตทั้งหมดเลยนะครับโดยเราก็ใช้ SketchUp นะครับในการขึ้นโมเดลเลย ตอนนั้นโรงงานยังไม่ได้สร้างเลยนะครับ นะผมไปโรงงานยังต่อเข็มอยู่เลยแล้วก็ แบบเดิมเนี่ยมันก็มีปัญหานะครับเราก็เข้าไปช่วยออกแบบเขียนแบบให้นะครับผู้บริหารเขาก็มาดูแบบสามมิติตัวเนี้ยนะครับเข้าใจนะครับผู้รับเหมาก็เข้ามาดูก็เข้าใจนะครับโรงงานก็ทำเองเลยนะครับเราก็ใช้ สาม ดี ทำ เห็นไหมครับเราก็ทำเป็น สาม ดี ขึ้นมา ในการประชุมแต่ละครั้งเราก็พยายามที่จะใช้นะครับ แอนิเมชันนะครับในการอธิบายว่า workflow เอ้ยไม่ใช่ workflow ครับ walk through เป็นยังไง เห็นไหมครับแทนที่เราจะใช้แบบนะครับเพราะว่า โรงงานนี้ค่อนข้างใหม่แล้วก็ยังไม่ค่อยมีทีมงานมากมายเพราะว่ากำลังก่อสร้างด้วยเราก็พยายามที่จะสื่อสารกับคนที่กำลังเริ่มต้นตั้งโรงงานเนี่ยด้วยเครื่องมือที่เรียบง่ายครับอย่างเกมนะครับ walk through ครับ walk through อันนี้ก็เป็น free trial นะครับแล้วก็เดินชมอะไรได้เลยนะครับเขาจะเข้าใจฟังก์ชันของการทำงาน เห็นไหมครับแล้วก็ออกแบบนะครับ แล้วก็ใช้ ทรี ดี ในการออกแบบหมดเลยนะครับง่ายๆครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรวจสอบว่ามัน work ไหมนะครับอันนี้คือแบบมาตรฐานเห็นไหมครับลักษณะคือเรากำลังวางฟังก์ชันในการ operate อย่างเช่นว่าเราต้องมี pressure transmitter ส่งสัญญาณอย่างนั้นอย่างนี้นะครับฟังดูแล้วมันเป็นอะไรที่มันเป็น นามธรรมมากไปนะครับมันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ขณะที่เราออกแบบเราก็พยายาม walk through ให้ทีมดูว่าเนี่ยไอเนี่ย pressure transmitter ศูนย์สาม อยู่ตรงไหนนะครับตู้ analyzer แก๊สต่างๆอยู่ไหนถ้าเราสามารถจะเอาภาพพวกนี้เข้าไปสื่อสารกับคนได้เมื่อคนเห็นภาพคนเห็น logic นะครับคนเห็นตรรกะคนเห็น รูปธรรมนามธรรมพร้อมๆกันเนี่ยแล้วก็บนซอฟต์แวร์ที่ง่ายและสนุกเนี่ยมันก็เกิดการแชร์ไอเดียกันมากขึ้นและทุกคนก็ สนุกกับงานเนาะนะครับแล้วก็ตั้งใจทำงานแล้วก็เข้าใจอ่ะมันมันแหมมันทุกคนอ่านนึกภาพออกนะครับว่ามันเข้าใจเป็นยังไงนี่แบบก่อสร้างก็ดูง่ายนะครับเป็นสามมิตินะครับอ่านะครับง่ายๆอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นภายในแบบนะครับ แบบก่อสร้างเราก็ทำง่ายๆนะครับเรียบง่ายก็คือเห็นไหมครับอันนี้คือแบบโมเดลที่เราทำให้กับหน้างาน นะครับ ผู้รับเหมาโรงงานนะครับก็ไม่เคยทำไบโอแก๊สเลยนะครับก็ดูตรงนี้เข้าไปก็ง่ายเลยนะครับสามารถจะทำได้เลยถ้าเป็นแบบแบบมาตรฐานโอ้โหนั่งเขียนอยู่ห้าวันสามวันไปถึงหน้างานปุ๊บเขาก็โทรศัพท์เรียกเราไปดูอยู่ดีทำเป็นสามมิติทุกคนเข้าใจ อธิบายจบปิดงานนะครับการสื่อสารแบบ เห็นไหมครับ เราทำแบบนะครับแล้วก็นี้นะครับ detail นะครับ เรียบง่ายนะครับเห็นไหมครับตรงนี้อ่าอย่างที่ว่าตรงนี้กรณีนี้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องการแก้ไขแบบแล้วก็อาคารปั๊มก็ไม่พอนะครับเราจึงออกแบบไอเดียต่างๆนะครับในการทำ ทรี ดี นะครับหน้างานก็จะมีนะครับ ไอเดียด้วยนะครับนั้นการที่เรา ให้ให้เขาเข้าใจนะครับธรรมชาติของงานว่ามันต้องแก้ไขตรงไหนบ้างเพื่ออะไรทุกคนจะเข้าใจนะครับแล้วก็จะไม่ถามอีกนะครับหน้างานไม่ไม่ต้องมาเถียงว่าเฮ้ยทำไมผมไม่ทำอย่างนั้นทำไมผมไม่ทำอย่างนี้นะครับงั้นการสื่อสารเนี่ยสำคัญ why เห็นไหมครับ ชุดชุด header ออกแบบนะครับโดย SketchUp เลย นะครับนี่หน้างาน นะครับอันนี้ลูกปูนจะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นเป็นเป็นงานเดิมของทางโน้นนะครับ เราก็ออกแบบทับเข้าไปเห็นไหมครับ เมื่อทำ ทรี ดี เข้ามาแล้วก็เป็นอย่างนี้ สามารถนับเหล็กได้ทุกชิ้นเลยนะครับ เทปูนเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ ทุกอย่างทำได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ ทำงานก่อสร้างนะครับ ในงานนี้นะครับเราทดลองใช้ SketchUp ในการวาง pipe route นะครับของการถ่ายตะกอน คือในในระบบพวกนี้นะครับมันต้องมีการเลี้ยงเชื้อนะครับเพื่อผลิตก๊าซมีเทนเนี่ยนะครับเราต้องเอาเชื้อมานะครับในงานนี้เราเราปั๊มตะกอนมา ห้า กิโลนะครับ ด้วยปั๊มนะครับส่งเข้ามาจากอีกโรงงานหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็ต่อท่อ ห้า กิโลเลย แต่เนื่องจากว่าเราไม่รู้ระดับนะครับเราจึงใช้ SketchUp เนี่ยครับ Capture ทรี ดี model นะครับของ Google Earth เข้ามา แล้วเราก็ generate เป็นลักษณะเป็นเส้นระดับนะครับ ตรงนี้เป็นโปรไฟล์ขึ้นมาบนแนวถนนนะครับ เพื่อวางท่อทำให้เรารู้ว่านะครับเวลาเราปั๊มตะกอนมาเนี่ยจะเจอเนิน หนึ่ง ลูกนะครับ สูงประมาณ สิบห้า เมตร แล้วก็ลงมานิดนึง แล้วขึ้นต่ออีกประมาณ ยี่สิบ เมตร แล้วก็ลงยาวไปเลยครับ อีก สามสิบ เมตรเลย ดังนั้นเราดีไซน์เราก็รู้แล้วว่าเราต้องมี total dynamic head เท่าไหร่ เพราะว่าเรารู้ว่าเราต้องปั๊มผ่านเนิน สอง เนิน แล้วนั้นก็ลงยาวดังนั้นเองเนี่ยเราก็ไม่ต้องดีไซน์ให้มันมี head เยอะถูกไหมครับ เพราะว่า friction loss มันไม่สำคัญ เพราะว่าเรามี head ในการกดลงตั้ง สามสิบ เมตรนะครับดังนั้นเองเนี่ยไอ้เครื่องมือตัวนี้ทำให้เราสามารถที่จะ โอ้โหเรียบง่ายมากๆนะครับซอฟต์แวร์ SketchUp เนี่ยนะครับทำให้เราตอบโจทย์ยากๆ complex ได้โอ้โหถ้าแต่ก่อนนี่คือต้องส่งไปคนไป survey นะครับเสียเวลานะครับนี่เราจัดการจบง่ายสนุกด้วยนะครับ ทุกคนเข้าใจเห็นภาพ แล้วก็ปั๊มเชื้อเข้ามาก็จบเลยนะครับ นี่เป็นโครงการแรกของเราเลยนะครับ ที่สามารถที่จะ ผลิตพลังงานให้ทันโรงงานสร้างได้ ในเวลาแค่ หก เดือนเท่านั้นนะครับ โครงการนี้ แล้วเราก็ปิดนะครับได้แก๊สมีเทนออกมานะครับผมเร็วๆให้ดูนะครับว่าเราทำหลายงานนะครับ เราก็ใช้วิธีการ collaborate อย่างเงี้ยนะครับในการทำงานนะครับ อันนี้เป็นโรงงานของเอทานอลนะครับเขาให้ผมเป็น ช่วยในการที่จะใช้ SketchUp นะครับในการประสานงานในการก่อสร้างเพื่อลด waste นะครับให้เกิดการกระบวนการ lean construction เพราะว่าเวลาเราใช้ ทู ดี แคด เข้าไปทำงานเนี่ยมันมองภาพไม่ออกแล้วก็มีการรื้อถอนเยอะนะครับดังนั้นใช้ ทรี ดี ก่อนนะครับก็จบเลยนะครับง่ายๆเลย นะให้คนเห็นภาพได้นะครับนี่คือตัวอย่าง SketchUp นะครับทำโรงงานขนาดใหญ่ได้ด้วยนะครับต่อไปก็คือนะครับในส่วนที่เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ SketchUp ก็ทำได้นะครับในโลกของ BIM เนี่ยก็จะมี BIM Object ที่เขาพูดกันนะครับ แต่ในโลกของ SketchUp ในความคิดเราก็คือมันก็มี SketchUp Object เหมือนกันก็คือ Component Dynamic Component พวกนี้เราสามารถจะ embed data ต่างๆ เห็นไหมครับ เบอร์โทรติดต่อสเปคต่างๆนะครับ Data ตรงนี้แล้วก็เราสามารถที่จะบันทึกข้อมูลต่างๆนะครับ เข้าไปได้นะครับในการ ทำงานนะครับ พวกนี้คือหัวใจในการที่เราจะต้องประสานงานกัน Data อย่างเช่นใบเสนอราคานะครับ Specification ข้อมูล Operate ต่างๆ พวกนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะให้เรานะครับเข้าใจการทำงานได้ และยิ่งกว่านั้นเมื่อเราส่งผ่านไปเนี่ยเรายังมี Data สำหรับการบำรุงรักษานะครับ แผน พี เอ็ม ต่างๆด้วยนะครับ นี่คือตัวอย่างเห็นไหมครับ สเปคต่างๆ สามารถดึงได้เลยนะครับ แล้วก็สร้าง ทรี ดี ในการบริหารงานก่อสร้างนะครับ โครงการนี้นะครับเป็น Google Earth เลยแล้วก็ทำเข้าไปนะครับประชุมประชุมนะครับ ทุกคนเห็นภาพตรงกันนะครับโรงงานกับเรานะครับ เรียบง่ายไหมครับ ไม่มี ทู ดี แคด เลยนะครับ ไม่มีแบบ standard เลย แบบ standard มีไว้เพื่อขออนุญาต และทำ as built ส่งเท่านั้นเองนะครับ แต่ระหว่างการทำงาน process ใช้ SketchUp ทำทั้งหมดเลย เห็นไหมครับ อันนี้คือโมเดลโรงงาน โรงงานก็ดูโมเดลตรงนี้ เห็นไหมครับ เมื่อเมื่อเขาดูเข้าใจเขา learning function เขาก็มีความสนุกกับงานเขาเข้ามาแก้ไขด้วยนะครับเขาก็ด่าเราบ้างบางที บอกว่า define ไม่ดีอย่างนี้ ก็ดีนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเรา collaborate กันด้วยการทำงานอย่างมืออาชีพนะครับ ถ้าเราทำผิดแก้ไขในห้องนะครับ เข้าใจตรงกัน หน้างานก็ไม่ต้องมาเถียงกันไม่ต้องมีการรื้อถูกไหมครับนั้นการทำงานยุคใหม่นะครับ คนไทยต้องเปลี่ยนวัฒนธรรมหน่อยนะครับ ในห้องประชุมของหน้างานนะครับ ตู้คอนเทนเนอร์ ผู้รับเหมาก็ดูงานเข้าใจง่าย ในห้องประชุมของเราเอง Project Manager Consult ทีมงานก่อสร้างก็เคลียร์กันเข้าใจง่ายนะครับ ทีมงานอายุน้อยนะครับ ที่นึกภาพไม่ออกใช้ ทรี ดี ก็เข้าใจง่ายนะครับ เข้าใจง่ายนะครับ ต่อไปครับเราก็ยังสามารถที่จะนะครับทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ในห้องประชุมของโรงงานนะครับ เราก็ใช้ สาม มิติในการทำงานนะครับ อันนี้แบบ ทู ดี แคด อันนี้ ทรี ดี model เห็นไหมครับทุกคนสามารถเข้าใจภาพได้ง่ายขึ้นนะครับ ในห้องประชุมนะฮะขนาดใหญ่ ทุกคนก็เข้าใจภาพตรงกันนะครับ หน้างานนะครับก็เข้าใจตรงกันนะครับ และนี่คือกลยุทธ์ในการทำงานนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือโมเดลและนี่ของจริงนะครับ ทุกคนเข้าใจตรงกัน และนี่คือโครงการนะครับจบนะครับ แล้วก็มีโครงการมากมายเลยเราใช้ ทรี ดี หมดนะครับในการทำงานนะผมให้ดูภาพนะครับว่า ทรี ดี model นะครับวันนี้พิสูจน์แล้วนะครับว่าช่วยให้เราสื่อสารกันได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆนะครับ และนี่คือกลยุทธ์นะครับที่เรานะครับจะต้องใช้ในการทำงานยุคใหม่ คือความเรียบง่ายนะครับ ให้ทุกคนนะครับเห็นภาพตรงกันเข้าใจตรงกันนะครับ ให้เรามองสิ่งเดียวกัน และนี่แหละครับคือ True Collaboration กระบวนการ BIM นะครับก็คือแค่นี้แหละครับคือการคือการใช้ Data นะครับใช้กราฟิก แต่แท้จริงแล้วนะครับมันไม่ใช่การออกแบบและไม่ใช่การคำนวณ ไม่ใช่การถอดราคา ไม่ใช่ โฟร์ ดี ไฟว์ ดี อะไร มันก็คือแค่การให้คนนะครับมาทำงานร่วมกัน แล้วก็ love to do job ทำงานได้มีความประสิทธิภาพครับ แค่นั้นเองครับ และผมคิดว่า SketchUp เนี่ยตอบโจทย์จริงๆนะครับในการทำงานนะครับ ก็หวังว่านะครับวิดีโอชุดนี้นะครับจะเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้ทุกคนนะครับ making the difference ครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ SketchUp นะครับเป็นซอฟต์แวร์ที่ดีที่สุดในโลกนะครับในแง่ในแง่สามมิติ และกำลังถูกพัฒนาขึ้นมานะครับให้เทียบเท่าซอฟต์แวร์ราคาแพง แล้วก็ที่มันซับซ้อนยุ่งยากนะครับณวันนี้ SketchUp เนี่ยโฟกัสไปที่ความเรียบง่ายนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพในด้วยนะครับและณวันนี้ทุกคนรู้และสนุกนะครับเด็กๆชอบมากเลย SketchUp นะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับแล้วยิ่งวันนี้เอง Microsoft นะครับก็ร่วมมือกับ SketchUp แล้วในการพัฒนา ทรี ดี นะครับซึ่งอนาคตเราเห็นซอฟต์แวร์ของ Microsoft ตั้งแต่ PowerPoint Word Excel ต่างๆเนี่ยรองรับ ทรี ดี Warehouse ด้วย SketchUp แล้วก็ณวันนี้ SketchUp เนี่ยมีเป็น Third Party Development นะครับก็คืออ่าให้ ทุกคนที่เก่งซอฟต์แวร์นะครับมาพัฒนา extension บนตัวของเขาเองนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเห็นภาพนะครับว่าอะไรนะครับคือทางออกของโลกในด้านของความเรียบง่ายนะครับ สนุกแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับและ SketchUp มีครบทุกอย่างครับก็หวังว่าวิดีโอชุดนี้จะมีประโยชน์นะครับเป็นแรงบันดาลใจให้กับองค์กรต่างๆคนนะครับผู้บริหารนะครับหรือแต่พนักงานบริษัทหรือคนงานเลยนะครับเปลี่ยนแปลงตัวเองต้อนรับนะครับโลกใหม่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ